ชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ เป็น Toyota Corolla อัลติส นะครับ หนึ่งจุด แปด จี ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยๆ พร้อมใช้งานได้เป็นตัวท็อป สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ เป็นตัว G เป็นตัวท็อปนะครับ ไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สวยพร้อมใช้เลยครับ ทะเบียนหมวดเก่าเลขสามตัว ทะเบียนสวยด้วยนะครับ นี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงหรอกครับพี่ ได้ภายในนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ มีลายไม้ไปด้วยนะครับ คันนี้มีม่านหลังไปด้วยนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งาน ราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ ราคาแค่แสนกว่าบาท นี่ที่ค่อยๆดู ค่อยๆไล่กันไปเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ บานคนขับออโต้นะครับ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับนะ มีดันหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ เวลาขับทางไกลจะได้ไม่เมื่อย นี่ครับ สภาพดีเลยครับพี่ ตัวท็อปสุดนะครับ แอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีตัว shift เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ มีตัว shift เปลี่ยนเกียร์ได้ พวงมาลัยนะครับ หุ้มหนัง มี multifunction มี cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติ เลขไมล์แสนสี่นะครับ หน้าเอ่อหน้าจอเรือนไมล์นะ ปัดเรือนไมล์นะครับ สวยครับ เป็นตัวท็อปนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ มีปรับไฟหน้าสูงต่ำ วี เอส ซี ป้องกันการหลุดโค้งนะครับ มีให้ครบๆเลยนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดูเพดานนะ เพดานสวยเลยนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกนะครับ แล้วพอเปิดออกมานะครับ ไฟติดด้วยนะ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีตัวรถเป็นปี สองพันเก้า มาก่อนได้ก่อนนะครับ ราคานี้รถสวยอยู่ไม่นานนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศครับพี่ ตัวท็อปได้ไฟตัดหมอกไปด้วยนะครับ ได้ไฟตัดหมอกไปด้วย ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ ยางดอกเหลือๆเลยนะครับ ยางดอกเหลือๆเลย ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ นี่ครับ ถ้าพี่สนใจทักมาได้เลยนะครับ เก็บสีเก็บงานไปแล้วรอบคันสวยพร้อมใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝากระโปรงท้ายนะครับ ว่ารถไม่เคยติดแก๊ส สภาพสวยเลย นี่ครับ ดูกันแบบเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ นี่ครับ มีถาดท้ายไปให้ด้วยนะครับ แม่แรงนะครับ เครื่องมือล้ออะไหล่นะครับ เดิมๆเลยครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ไปดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เวลาผมมีรถเข้ามาใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลย นี่ครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ โลโก้โตโยต้ามอกอยู่ครบๆเลยนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับนะ ฝาไม่มีแกะเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้เป็นเครื่องพันแปดนะครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ รถนะครับ เก็บงานมาให้พร้อมใช้ ผมปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้สภาพหาแบบหายากแล้วนะครับ เนี่ยพี่ดูฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ นะ รถไม่เคยผ่านการน้ำท่วมไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าพี่ชอบสนใจทักเข้ามาเลยครับ ขายไม่แพงครับพี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวยพร้อมใช้นะครับ มาดูคันถัดมานะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ มือเดียวป้ายแดง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ ภาษีปี หกเก้า นะครับ ตัวรถเก็บสีเก็บงานมารอบคัน สวยพร้อมใช้นะครับ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ล้อแม็กเดิมขอบ สิบหก ครับ ชุดสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคัน รถไม่เคยแก๊สนะครับ รถไม่เคยแก๊ส ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ คันนี้ภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ สวยเลยนะครับ สวยๆเลย ตัวรถปี สองพันสิบสอง เป็นตัว E นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าครับพี่ เบาะหนังผมหุ้มมาให้ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ Air Auto เกียร์ Auto ครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมี multifunction cruise control ล็อกความเร็วนะครับ นี่ครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สภาพดีครับ รถสวยสภาพดี จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน Civic มี สอง คันนะครับ ก่อนไปดูแจ๊สเดี๋ยวผมพาไปดู Civic ก่อน คันนี้คันหนึ่งนะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง เหมือนกัน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันครับพี่ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี Navigator ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้มีประกันนะครับ มีประกันติดรถไปด้วยนะครับ ล้อโมดูโลแท้นะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ได้ล้อโมดูโลแท้ไปด้วย คันนี้สีดำนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย สวยๆเลยครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แอร์ออโต้ มีจอ พร้อมกล้องถอย มี navigator ไปด้วยนะครับ คันนี้มีกล้องบันทึกหน้าหลังแถมไปด้วยนะครับ นี่ครับ สวยพร้อมใช้เลยนะครับ ราคาเท่ากันครับพี่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดลดได้นะครับ ภาษีปีหกเก้า ภาษีปีหกเก้านะครับ ผมพามาชม นี่ครับ สวยๆพร้อมใช้เลย ล้อขอบ สิบหก โมดูโลแท้นะครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับ สติกเกอร์นี้ไม่ได้แปะใหม่นะครับ เดิมๆจากโรงงาน ให้ดูว่ารถเขาสวยเดิมนะครับ สวยๆเดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถสภาพดีเลย ถ้าพี่หาอยู่รีบเลยนะครับ ภาษีปีหกเก้า รถสวยพร้อมใช้งานนะครับนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีสนใจโทรมาตามป้ายได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ กับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปดนะครับ กับอีกคันนึงนะครับ เป็น Honda Jazz จี เค คันนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ คันนี้ Jazz จี เค ปี สองพันสิบห้า ไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่น กิโลครับ รถสวยพร้อมใช้งานจัดไฟแนนซ์ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย ครับ นะครับ ซื้อสดเอาไป สามหนึ่งเก้า ครับ ถ้าซื้อสดเอาไป สามหนึ่งเก้า ครับ นี่รถสวยพร้อมใช้ Jazz จี เค นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับ ใช้งานในเมืองประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ นะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เบาะสามารถพับได้นี่พอดีเลยนี่นะครับ พับให้ดูนะครับ เขาพับได้สองแบบนะครับ จะพับนะครับ พับเอ่อเอาตัวเบาะนั่งขึ้นนะครับ สามารถวางของหนักหรือว่าวางเป็นของสูงได้นะครับ หรือจะเอาลงแล้วพับเป็นพนักพิงลงมานะครับ นี่ครับ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพับฝั่งเดียวให้พี่ดูนี่ครับ นี่ เก็บของจากด้านหลังได้ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะเป็นรถแฮชแบ็กที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ เดิมๆเลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนัก เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ แม่แรงเครื่องมือนะครับ ชุดลากจูงนะครับ แล้วก็ล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีให้ครบๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยครับ รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถสวยพร้อมใช้ คันนี้ตัดสดเอาไป สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ สวยพร้อมใช้งานนะครับ รถสวยพร้อมใช้ คันนี้ได้ชุดสเกิร์ตไปรอบคันนะครับ มีสเกิร์ต มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า เป็นลาย ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านอยู่บางบัวทองครับพี่ จังหวัดนนทบุรี มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รถเก๋งราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาท สองแสนกว่า ทักเข้ามาได้เลยนะครับ กับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปด นะครับ จะเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยครับ นะ เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ รถทุกคันผมซื้อมาผมปรับสภาพไปให้พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ได้ขายตามสภาพ ถ้าพี่ๆชอบต้องรีบจัดนะครับ นะ ผมไม่ได้ขายอย่างเดียวผมรับซื้อรถด้วย ถ้าพี่มีรถอยากจะขายทักมาขายผมได้เลยนะครับ ส่งรูปภายนอกภายในเลขไมล์สำเนารถนะครับ ส่งมาที่ แอท เอ ยู เอ็ม หนึ่งหกแปด มี แอส ไอ นำหน้านะครับ หรือโทรติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม สอง นะครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น ถ้าพี่ๆจะเข้ามาสามารถนัดเข้ามากันก่อนได้เลยนะครับ ย้ำราคาอีกทีนะครับ แจ๊สปี สิบห้า ไมล์หลักหมื่น เงินสดเอาไป สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Civic เอฟ บี นะครับ ตัดสดเอาไปนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอครับพี่ ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปสุด ไมล์แสนกว่ากิโล แล้วก็คันนี้นะครับ Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงนะครับ เงินสดลดไปเลยนะครับ เอาไป สองหกเก้า พอครับ แล้วก็รถแสนกว่าบาท คันนี้จะเป็น อัลติส หนึ่งจุดแปด จี นะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเลย ไม่เคยแก๊ส ไม่ใช่แท็กซี่ ไมล์แสนกว่ากิโลนะครับ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ รีบทัก รีบติดต่อ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ กับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปด ร้านจะอยู่เส้นนะครับ สุพรรณบางบัวทองนะครับ ถนน สามสี่ศูนย์ ถ้ามาจากสุพรรณบุรีนะครับ ฝั่งขาเข้าบางบัวทองนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือ จุดสังเกตจะเลยคลังเซเว่นมา ห้าร้อย เมตรนะครับพี่ ร้านอยู่ก่อนถึงสภ.บางบัวทองนะครับ มาไม่ถูกทักเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ พี่กดติดตามไว้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่นะครับ เหนือใต้ออกตก เรามีบริการรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จ่ายเงินแล้วต้องได้รถจริงนะครับ โอเคครับพี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ